ชื่อเจนนะคะ จอมสุดาจิราธิวัฒน์เรียกว่าเจนเฉยๆก็ได้ ตอนนี้เจนก็ทำงานเป็น leasing manager ที่โครงการ Central Embassy ค่ะ งานแรกที่เจนทำเนี่ยก่อนไปเรียนโทเนี่ยนะคะ เจนทำงานที่ Club 21 คือชีวิตเนี่ยก็จะข้องเกี่ยวกับแฟชั่นตลอด งานแรกเนี่ยที่ Club 21 เจนทำงานด้าน PR marketing ซึ่งงานแรกเนี่ยก็จะเป็น merchandising อะค่ะ หรือเป็น buyer ที่ดูแล import brand ต่างๆ จากประเทศอเมริกา เจนชอบ Chanel กับ Prada ค่ะ เจนว่ามันก็เป็น 2 แบรนด์ที่เข้ากับบุคลิกเจน คือเจนจะเป็นคนชอบอะไรที่ minimalist นะคะ เรียบๆ เก๋ๆ ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เหมือนจะช่วยให้เจนแบบมีความสุข แล้วก็อารมณ์ดีได้เนี่ยก็คือดนตรี หรือว่าเรียกว่าได้ว่าเป็น music therapy อันนี้เจนีวาที่เป็น furniture music เปรียบเสมือนเป็นชิ้นงานเฟอร์นิเจอร์แต่ให้เสียงดนตรีกับเราได้ด้วย เจนก็เลยเรียกมันว่า furniture music จริงๆ ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบหลงรักเทคโนโลยี แต่ถามว่าถ้ามาถึงของเรื่องเทคโนโลยีพวกเครื่องเสียงเนี่ยซึ่งเราก็ต้องมีในบ้าน เจนก็อยากจะหาอะไรที่คิดว่าเหมาะกับตัวเอง ซึ่งเจนีวาเนี่ยมันคล้ายๆแฟชั่น เพราะเหมือนกับว่าเจนีวาตัวเนี้ยที่เจนเลือกเนี่ยเจนรู้สึกว่าเป็นตัวที่ all in one ก็คือมีตัวเดียวจบเลย ก็เจนคิดว่าเรื่องของแฟชั่น ดนตรี ดีไซน์ แล้วก็ชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันค่ะ